สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาอัปเดตข่าวอีกแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮวงข้าวเนี่ยโอ้ย รวงเป็นรวง พี่น้องค่ะ รวงเป็นรวง ธรรมชาติเฮาสดชื่น แจ่มใสไปเลย ธรรมชาติสดชื่นแจ่มใส ฮวงข้าวเป็นรวงเลยค่ะ พูดนะคะ เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่ เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเห็นฮวงข้าวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อเพื่ออยู่ทางไกลทางไกล อยากเห็นธรรมชาติบ้านๆของเฮาเนาะค่ะ เพื่อ โอ้ย อันนี้รวงข้าว เพื่อเพื่อนบ่อยากคิดฮอดบ้าน เพื่อนเห็นฮวงข้าวแล้วก็สิส่วงแม่นบ่ค่ะ พี่น้องค่ะ ฮวงข้าวเต็มพื้นที่ เงยคอขึ้นมาเต็มพื้นที่ค่ะ โอ้ย เขียวเขียว เป็นตาสะออนบ่ค่ะ ให้ใกล้ๆเบิ่ง ตะมุตะมิ ตะมุตะมิค่ะ เพื่อนๆค่ะ โอ้ย ธรรมชาติสดชื่นแจ่มใส ธรรมชาติสดชื่นแจ่มใส ใกล้สิได้ ใกล้สิได้แล้วจ้าเพื่อนๆค่ะ ฮวงข้าวตะมุตะมิ อุ๊ย สวยงาม สวยงามค่ะ ฮวงข้าวสวยงามมากมาย สวยงามหลายจ้าเพื่อนๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็น นำกัน ธรรมชาติบ้านๆของเฮา ธรรมชาติบ้านๆของเฮา ไปไสก็ธรรมชาติ ไปไสก็ธรรมชาติ สวยสดงดงาม สีจะแม่นสวย อองตองแองแตงอยู่ สีสวยอองตองแองแตงอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ทั้งธรรมชาติ โอ้ ถือกล้องก็เร็วเนาะ คุณค่ะ เต็มทงเต็มทาสุดลูกหูลูกตาค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดลูกหูลูกตาไปเลย ข้าวเฮาจะเป็นงามคักงามแน่ ยินดีชื่นชมกับชาวนาเฮาเนาะ นี่แหละค่ะ ความภูมิใจก็มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณธรรมชาติที่เฮาได้อยู่ได้กินใต้ร่มธรรมชาติเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็มีความสุขหลาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ขอบคุณการให้กำลังใจดีๆค่ะ